เจออนุกรมอนันต์ห้ามลืมสิ่งนี้แนวคณิตหนึ่งโจทย์ต้องการหาค่า x จากการแก้สมการของก้อนนี้ ถ้าน้องดูด้านซ้าย มันคือเลขยกกำลัง ตัวฐานมันคือเลข 3 ส่วนเลขชี้กำลังมันคือ1บวก x บวก x กำลัง2ไปเรื่อยๆ มันคืออนุกรมอนันต์ ซึ่งในเรื่องเลขยกกำลังเนี่ยเราจะมีหัวใจสำคัญมีสิ่งสำคัญคือต้องทำให้ฐานทั้งสองฝั่งเท่ากันทั้งไอ้ซ้ายแล้วก็ไอ้ขวา แต่ตอนเนี้ยไอ้ขวาเนี่ยยังไม่ใช่ฐาน 3 ถูกไหมแต่ไอ้ซ้ายอะใช่แล้วเป็นฐาน 3 เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ไอ้ขวาเปลี่ยนเป็นฐาน 3 เราจะมีหลักการดันฐานขึ้นไปเป็นตัวเศษ ดันตัวส่วนขึ้นไปใช่ไหมเป็นตัวเศษ แต่เวลาน้องดันตัวส่วนขึ้นไปเป็นตัวเศษเนี่ยเลขชี้กำลังต้องกลับเครื่องหมาย ตอนแรกมันเป็น 3 เฉยๆคือ 3กำลัง 1 พอน้องดันขึ้นไป มันก็จะกลายร่างเป็น 3กำลังลบ1เพราะฉะนั้นก้อนนี้มาแล้วเป็น 3กำลังลบ1ดังนั้นด้านซ้ายพี่เขียนมันเดิมเพราะฐานมันเท่ากันแล้วฐานเป็น 3 แล้วใช่ไหมด้านซ้ายก็จะเป็น 3 ยกกำลัง 1 บวก x บวก x กำลัง 2 ไปเรื่อยๆหลังจากนั้นด้านขวาจะกลายร่างเป็น 3กำลังลบ1ซึ่งน้องสังเกตว่าตอนนี้ฐานอะมันเป็นแม่ 3 เหมือนกันแล้วมันเป็นฐาน 3 เหมือนกันแล้วจากสมบัติจากหลักการของเลขยกกำลังบอกว่าถ้าฐานเท่าน้องสามารถเทียบเลขชี้กำลังสามารถเอาเลขชี้กำลังมาเท่ากันได้เลยแสดงว่าน้องก็เอาเลขชี้กำลังเลขชี้กำลังมาเท่ากันได้เลยเลขชี้ด้านซ้ายเป็น1บวก x บวก x กำลัง2ไปเรื่อยๆแล้วก็เลขชี้กำลังด้านขวาเป็นลบ1จากบนกระดานที่น้องเห็นเขาบอกว่า1บวก x บวก x กำลัง2ตัวถัดไปก็น่าจะเดาได้เป็น x กำลัง3ใช่ไหมบวกกันไปเรื่อยๆผลบวกทั้งหมดเนี่ยได้ลบ1และไอ้ผลบวกทั้งหมดเนี่ยมันเรียกว่าผลบวกอนันต์ใช่ไหมแล้วย่อเป็น st แสดงว่าไอ้ st ข้อเนี้ย ได้ลบ1และถ้าน้องดูอนุกรมบนกระดานที่น้องเห็นน่ะแต่ละพจน์ไปแต่ละพจน์ไปแต่ละพจน์มันไปด้วยการคูณ x ซึ่งถ้ามันไปด้วยการคูณอ่ะมันเรียกว่าอนุกรมเลขาอนันต์ซึ่งคนที่คูณเข้าคูณเข้าแต่ละพจน์อ่ะมันชื่อว่าค่า r ไอ x เนี่ยมันคือ r เห็นไหมน้องก็ไปเข้าสูตรผลบวกอนันต์อนุกรมเลขาอนันต์เราก็จะได้ st เท่ากับ a 1ส่วน1ลบ r st ผลบวกอนันต์น้องก็ใส่เลยมันให้มาแล้วเป็นลบ1 a 1คือพจน์แรกเป็นเลข1 r คนที่คูณเข้าไปแต่พจน์มึงก็คือ x มันเป็นตัวเดียวกันมันมีค่าเท่ากันก็จะเป็น1ลบ x หลังจากนั้นน้องก็เอาไอ้1ลบ x ตัวส่วนเนี่ยย้ายขึ้นไปคูณลบ1เวลาคูณมันก็ต้องกลับเครื่องหมายทั้งคู่ใช่ไหมลบ1ลบ1คูณ1น้องซัดเลยลบ1ลบ1คูณลบ x น้องซัดเลยบวก x และไอ้ด้านขวาเป็นเลข1และเอาลบ1ย้ายไปบวก1แสดงว่า x ของน้องตอบ2เพราะฉะนั้นข้อนี้เอาเรื่องตอบ2 เมื่อก่อนพี่ก็เคยตอบ 2 เหมือนกัน พี่ก็เคยคิดผิดเหมือนกัน ซึ่งมันผิด มันผิด มันผิดเพราะอะไรรู้ไหมไอ้ค่า x จริงๆ ค่า x ที่น้องได้อะมันคือค่า r ถูกไหมเพราะ x กับ r คือคนคนเดียวกัน แสดงว่า x เป็น 2 ข้อนี้ r ก็ต้องเป็น 2 แต่จากสูตรอนุกรมเลขาอนันต์น่ะถ้าจะแทนสูตรได้จะเข้าสูตรได้จะใช้สูตรได้ค่า r มันต้องอยู่ระหว่าง-1กับ 1แต่ค่า r ที่ได้อะมันทะลึ่งเป็นมันเกิน 1 ไปแล้วอะแสดงว่าถ้าค่า r เกินขอบเขตอะมันต้องบอกว่าหาค่า r ไม่ได้ หรือจะค่า x ก็ได้แม่งอันเดียวกัน หาค่า r ไม่ได้ เพราะฉะนั้น 3 ช้อยแรกตัดทิ้งเลย มันก็เลยต้องไปตรงกับช้อย4ไงไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง ทันไหมมันจะหาค่า r ไม่ได้เพราะ r เกินทะลึ่งเป็น 2
สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานพี่ขอแนะนำคอร์สคณิต alevel เด็ก 69 ราคาพิเศษอยู่ที่ 4,650 บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากเน้นทำโจทย์อย่างเดียว พี่ขอแนะนำคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel เด็ก 69 ราคาพิเศษอยู่ที่ 2,900 บาท แต่ถ้าใครอยากได้ทั้ง 2 คอร์สพี่ขอแนะนำเป็นโปรแพ็คคู่ที่ดีที่สุด ราคาพิเศษ 6,550 บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ mat_daf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่มั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน